สวัสดีครับก้องปิยะค่ะ
แตงพงศกรครับ
เราสองคนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะในรายการ
Celebrity Wanted ครับผมทางช่อง True Insight นะครับ ทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้
โอ้โห แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ
ครับ
เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆนะคะ ที่โรงแรม Jazz Hotel นะคะ
แน่นอนครับ และวันนี้พิเศษสุดๆ ด้านหลังเรานี่เรียกได้ว่าบรรยากาศแบบนี้ไม่เคยมีมาก่อน เพราะว่าพวกเขาก็คือ
เอ เอฟ
สาวๆหนุ่มๆจาก เอ เอฟ นั่นเองครับผม
ครับซีซั่นสิบสอง นี่เองค่ะ
ครับผมเป็นรุ่นที่ สิบสอง แล้วโอ้โหครบหนึ่งรอบเลย
โอ้โหหนึ่งรอบพอดีเลย แล้วรุ่นนี้นะคะก็มาแรงด้วย แต่ละคนก็มีความดุเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้กันเลย
ครับ
มาพบเขาทั้ง สิบสอง คนดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะทั้ง สิบสอง คนก็อยู่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถามทุกคนเลยดีกว่าว่าหลังออกจากบ้านแล้วชีวิตเปลี่ยนเป็นไงบ้าง อันนี้ก่อนเลยโบ๊ทมาข้างๆพี่
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนเป็นไงบ้าง
เปลี่ยนมากครับแบบว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนก็มีคน ตามเราบ้างนะฮะ
พี่การ์ดอ่ามีคนตามตลอดอ่ะมาถามต่อถามน้องมาริวดีกว่ามาริว
ก็ก็เปลี่ยนนะครับเหมือนที่โบ๊ทบอกนะครับก็จากคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ออกมาก็มีแฟนคลับมาตามมาถ่ายรูปเนี้ยก็รู้สึกดีครับ
อ่า
เขินบ้าง
เป็นเขินบ้างน้องแม็กซ์ล่ะคะ
ก็เปลี่ยนเยอะครับ อย่างตอนแรกผมก็เหมือนกันครับแบบไม่ค่อยมีคนตามเท่าไหร่ครับ พออยู่ในรายการเสร็จแล้วก็พอตอนที่เราออกมาเราก็ตกใจเฮ้ยแฟนคลับเรามาแบบเยอะเยอะมากครับ
เบนซ์น่ะเบนซ์อ่ะเบนซ์อ่ะ
ของเบนซ์น่าจะเปลี่ยนในแง่ของการทำงานจริงๆทุกคนนะครับเปลี่ยนในแง่ของการทำงานหมดเลย เพราะว่าหลังจากเราออกมาจากที่บ้านเนี่ยครับก็จะมีการเดินสายขอบคุณสปอนเซอร์ครับแล้วก็จะมีการทำงานหลาย ๆ งานที่เข้ามาครับ เราก็จะมีเวลาน้อยลงก็อาจจะต้องแบ่งแบ่งเวลาจัดสรรเวลาให้มากขึ้น
ค่ะอ่ะน้องแพรวล่ะคะ
ค่ะก็คงจะคล้ายๆกับพี่เบนนะคะที่แบบว่าเมื่อก่อนเราจะเรียนอย่างเดียวเลย ไม่ไม่ได้ทำงานไม่ได้แบบมีเรื่องอื่นให้ต้องคิดอะไรนอกจากการเรียนเลย แต่ตอนนี้ก็มีเรื่องงานเรื่องโอ้ยเรื่องเยอะแยะเลยค่ะ ให้ต้องมาคิดก็รู้สึกเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
เยอะแยะ
เยอะแยะเลย
อ่ะน้องเบนซ์หญิงอะลูก
ค่ะรู้สึกว่าเอ่อก่อนเข้าบ้านเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลยค่ะ พูดสื่อสารไม่รู้เรื่องค่ะ
ครับผม
น้องจูนล่ะคะ
ค่ะก็หนูก็เหมือนกันค่ะก็ เหมือนเพื่อนทุกคนเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็คือมีคนรักเรามากขึ้นจากที่เหมือนว่ามีปริมาณน้อยก็รักเรามากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เหมือนว่าการเข้าสังคมก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน
น้องเมย์ล่ะคะ
ค่ะก็ค่อนข้างเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเลยค่ะเพราะว่าเอ่ออย่างก่อนเข้าบ้านเราก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นใครที่ไหนอะไรยังไงทุกวันนี้ก็มีคนรู้จักเรามากขึ้น มีคนดูแลทุกวันเลยเวลาออกไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนมาคอยดูแลก็รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มมากๆค่ะ
คนนี้จำได้จ๊ะโอ๋ เบย์บ้างคะจ๊ะโอ๋
โหนอกจากคล้ายเพื่อนๆแล้วก็ยังมีตรงที่แบบอาจจะเมื่อก่อนเรา เราทำอะไรเราคิดคนเดียวเราเครียดคนเดียวมีแค่คนคุณแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้คือพอเราเครียดอะไรไม่สบายใจอะไรหน่อยนึงก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่รักเราเป็นห่วงเราเนี่ยคือเราทำอะไรเราก็ต้องนึกถึงเขาบ้างว่าแบบเอ้ยพวกเขาจะจะเครียดกับเราไหม จะจะส่งแบบบางทีเขาเนาะส่งความรู้สึกมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบต้องห่วงใยความรู้สึกกันและกันมากขึ้นกับแฟนคลับ
อืมน่ารักมากอ่ะพลอยใสค่ะ
นี่มีเสียงเชียร์พิเศษ
สิ่งที่ได้นะคะก็คล้ายๆเอ่อของทุกคนเหมือนกันค่ะก็คือออกมาทำให้มีคนรู้จักเรามากขึ้น แล้วก็ได้ครอบครัวใหม่เพิ่มค่ะ ก็คือพี่ๆแฟนคลับที่น่ารักทุกคนเลย
มาถึงคนนี้ค่ะโจ๊กเกอร์
ครับก็อย่างแรกเลยก็คือได้คนที่รักเรามากเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือได้ทำงานที่เรารักครับ แล้วก็ได้รู้จักการทำงานแบ่งเวลาให้ถูก แล้วก็ ผมคิดว่าปัจจุบันผมก็เริ่มมีการวางแผนถึงอนาคตด้วยครับ
อ่ะมาถึงนะคะโฟกัสค่ะโฟกัส
ครับ นี่จ้างมา ไม่ใช่ครับก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าเราออกจากบ้านมามีคนรู้จักเรามากขึ้น แล้วก็เหมือนมีครอบครัวที่อ่าเป็นครอบครัวใหม่แล้วก็ครอบครัวที่เพิ่มมากขึ้นครับ
อ่าได้รับทราบความรู้สึกของแต่ละคนแล้วนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทีนี้ถามดีกว่าว่าสิ่งแรกที่ทำครับ สิ่งแรกที่ทำหลังจากออกจากบ้านไป เข้าไปอยู่ในบ้านกันมานานพอออกไปทำอะไรเป็นอย่างแรก
แต่ละคนเลยไหม
แต่ละคนครับผมเริ่มที่น้องโฟกัสก็ได้
โฟกัสเลยโฟกัส
ย้อนกลับมา
ก็ออกจากบ้านมานะครับ ก็มีโอกาสได้ไปทำงานบ้างครับมีงานบ้างอ่าร้องเพลงแล้วก็มีอีเวนต์บ้างนะครับ
อืม
ก็รู้สึก
ทำงานเลย
ใช่ครับรู้สึกตอนแรกก็ยังปรับตัวไม่ทันเพราะว่าออกมาจากบ้านวันสองวันก็แบบเฮ้ยไปทำงานแล้วนี้รู้สึกแบบตื่นเต้น
ไม่มี สิ่งที่อยากทำแบบสิ่งที่ชอบส่วนตัวอะไรอย่างนี้
สิ่งที่อยากทำนะครับก็อยากจะเป็นนักร้องเนี่ยครับอยากเป็นนักร้องร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็อยากจะเป็นพิธีกรครับถ้ามีโอกาสครับ
โอ้โหแต่พูดชัดน่าจะเป็นไปได้
ครับ
อ่ะมาโจ๊กเกอร์
ผมสิ่งที่ทำอันดับแรกเลยครับ ที่ออกจากบ้านจำได้เลยก็คือไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวไหนครับ
แล้วไปกับพ่อแม่ที่สำคัญ
เราเจอคุณนี่
ใช่ครับวันนั้นวันแรกเลยครับใช่น้องๆ
เออเจอด้วยใช่ไหม
ซึ่งออกมาวันแรกคุณพ่อคุณแม่ยังใจดีมากอยู่ครับคือขออะไรก็ได้คือต้องรีบไปวันนั้น
อ่า
คุณแม่คิดถึงนะครับ
ไปเที่ยวเลยศูนย์การค้าจำได้ พลอยใสด้วยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
อ่าออกจากบ้านวันแรกทำอะไรคะลูก
ก็ ออกจากบ้านวันแรกตอนแรกก่อน คุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยค่ะว่าคิดถึงพ่อกับแม่มาก
เออ
แล้วก็ไปเคลียร์เรื่องเรียนค่ะเปิดเทอมพอดีเลย
อืมไม่โอ้ยเขาเห็นเรียนไหมล่ะไปเคลียร์เรื่องเรียนเลยเห็นเรียนอ่ะ จ๊ะโอ๋
โอ้เราออกจากบ้านก็มีโอกาสได้ไปร้องเพลงค่ะ มีงานร้องเพลงบ้างก็รู้สึกว่าชอบ มันคือสิ่งที่เราใช่ entertain คนดูอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
กลับไปทำงานเลยครับ
อ่ะน้องเมย์
ค่ะ ถ้าสิ่งแรกที่ทำเลยจริงๆคือเปิดทีวีค่ะ เปิดทีวี
ดูใครคะ
บ้านเนี่ย
เปิดทีวีดูใครคะ เอ็มเอ็มบางคนก็พร่ำเพรื่ออยู่ในทีวีนะคะ
ใครอ่ะ
เปิดทีวีดูใครคะ
ดูเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ
อ๋อดูดูทุกคนจริงๆเหรอ อ่ะจูละจ๊ะ
ก็ของหนูก็ ไปเรียนหนังสือค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เล่นละครสั้นของทางโรงพยาบาล
อืมโอ้ดีนะเออเป็นละครกุศลใช่ไหมเออได้บุญนะอนุโมทนาบุญนะคะ
ครับผม
เอามาต่อเบนหญิงเบนหญิง
ออกมาจากบ้านวันแรกคือ week นั้นเป็น week ละครค่ะ แล้วพี่เมย์กลับเข้าไปด้วยก็คือบทแบ็คค่ะ พอออกก็ออกพร้อมกันค่ะ ทีนี้หนูก็เลยไปนอนบ้านพี่เมย์แล้วพี่เมย์ก็พาไปเที่ยวไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ แล้วพี่เมย์ก็พูดถึงเขาคิดถึงใครบ้างไหมเขาบอก
ทุกคนค่ะ
อ๋อคิดถึงคนเลยเหรอแต่บางคนในบ้านพร่ำเพรื่อกับต้นไม้ใหญ่เลย เอาแพรวแพรว
เราจะไปกินข้าวกับทางแฟนคลับค่ะ แล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ ออกมาก็คือไปกินเลย
ไปพร้อมกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปเลยอุ๊ยเยอะจริงๆนั่นกี่คนน่ะ
ก็ประมาณ ยี่สิบ คนค่ะวันนั้น
แล้วเบนซ์นะจ๊ะ
ของเบนนี่อยู่จนถึง week สุดท้ายเลย
ไม่ต้องไปไหน
ใช่ไม่ต้องไปไหนเลยครับสี่คนอยู่ถึง week สุดท้ายเลย แต่ว่าเราออกจากบ้านมาก็มีโอกาสได้ไปออกรายการครับ
ใช่ครับ
ไปสัมภาษณ์ครับ
นี่ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ยัง
คือไปเจอในรายการเลยครับ
เจอในรายการเลย
คือพอไปถึงที่สัมที่รายการนะครับ ก็เจอแม่ตรงนั้นเลยครับ
ที่นั่นเลย
ใช่
นะอ่ะแม็กล่ะ
ผมก็เหมือนกันครับ ออกไปปุ๊บก็ไปสัมภาษณ์รายการไปไปงานเลยครับ แล้วก็มีโอกาสได้เจอคุณแม่ตอนที่มารับกลับบ้านอีกทีครับ
อ๋อแล้วเจอใคร
ได้เจอแป๊บนึง
บ้างไหม
นะครับ
เจอใครคนแรกอีกไหม
ไม่มีแล้วก็เจอก่อนหน้านั้นแล้วครับ
อ่ะมาริวอะคะ
ของผมอย่างแรกที่ทำเลยคือขึ้นรถตู้ครับผม
อ๋อ มีมีเป็นคำตอบที่สร้างสรรค์มาก
ขึ้นรถตู้ไปสัมภาษณ์รายการครับผม
ออกจากบ้านปุ๊บเจอรถตู้ เขาตอบถูกนะเขาตอบแต่ว่าตอบถูกตบมือเลยค่ะลงทุน บอส อย่าบอกจากบ้านเจอประตูนะจ๊ะ
มีลูกบิดอะไรหรือเปล่า กะว่าจะเล่นแต่ไม่เล่นละ ก็เนี่ยแหละครับไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยแหละครับ
เออ แล้วเจอคุณพ่อคุณแม่ที่ไหน
เจอบนรถแม่ครับคือจำไม่ได้
เจอบนรถ
แต่จำไม่ได้ว่าแม่มารับที่ไหน
ผมว่าตื่นเต้นโย
เจอตอนจำได้มีซูชิให้กินผมก็โอ้โหแหละผมก็กับซูชิอย่างเดียวเลย
สนใจซูชิก่อน
อยากทานไง อ่ะมาถามคนนี้ดีกว่าเจาะจงดีกว่าน้องแม็กนะได้เป็นสุดยอดนักล่าฝันคนที่สิบสอง รู้สึกไงบ้างกับคำนี้มันกดดันไหมน้องแม็กกับตำแหน่งนี้สุดยอดนักล่าฝัน
ก็ตอนแรกก็มีความกดดันอยู่ครับเพราะว่า เราเราจะเห็นแบบคำว่าสุดยอดนักล่าฝันตอนแรกผมคิดว่าเออ เพราะว่ารายการนี้เราร้องเพลงมาทุกทุกวีคครับเพราะว่าเราต้องให้เสียงดีด้วย ก็คือตัวผมไม่ได้ร้องดีมากครับแล้วเราได้มาคือหลังจากนี้เราก็ต้องพัฒนาเสียงร้องเพื่อเพื่อจะให้แบบให้เหมาะสมแบบที่สุดครับคือตอนนี้ผมว่าเออผมก็เหมาะสมในในระดับหนึ่งแต่แบบ มันก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเพื่อเพื่อให้ทุกคนเห็นมันพิสูจน์ตัวเองไปด้วย
ต้องพยายามนะ
ใช่ครับ
ยังไม่พอยังต้องทำอีก
นี่ครับพี่ก้องครับผมหนุ่มแม็กซ์เนี่ยครับนอกจากนั้นยังติดหนึ่งในห้าสิบหนุ่มครีโออีกด้วย
โอ้โหหนุ่มในฝันเหรอ
ครับ
ถามเขาดีกว่าว่าทำไมเพราะอะไรถึงคิดว่าตัวเองถึงได้ติดหนึ่งในห้าสิบ
น่าจะเป็นทัศนคติของเราครับแล้วก็ ความ
หล่อที่ความคิด
ใช่ครับหล่อที่ความคิดครับหล่อที่ใจ
และเบอร์อะไรนะเดี๋ยวโปรโมทเลยเผื่อแฟนคลับจะช่วยกันโหวต
หมายเลขห้าครับหมายเลขห้า
หมายเลขห้า วิธีการโหวตรู้ไหมโหวตยังไง
ก็มีโหวตออนไลน์ครับโหวตผ่านเว็บได้แล้วก็วิธีโหวตก็ดูในเว็บได้ครับ ก็สามารถ
อยากให้แม็กซ์ได้เป็นสุดยอดหนุ่มครีโอต้องโหวตหมายเลข ถูกต้องค่ะ อ่ะได้ข่าวว่าทุกคนเลยในสิบสองคนนี้จะได้เล่นซีรีส์ร่วมกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ละคนรับบท character ยังไงบ้างมาคนนี้ก็ดีกว่าโบ๊ทก็อยู่ข้างพี่พี่ชอบถาม
ครับผมจริงๆว่าผมรู้ character ตัวเองแล้วนะในบทก็คือแบบมันค่อนข้างจะขัดนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบเป็นพวกแบบเนิร์ดๆนิ่งๆเลย
ในเรื่อง
ใช่
เนาะอ่านแล้วยังอ่านเรื่องย่อยัง
อ่านแล้วครับอ่านนิดๆหน่อยๆแล้วรู้สึกว่านิ่งแต่ก็แอบแอบมีมุกแบบหน้าตายหน้าตาย
อืมอ่ะมาข้างบนดีกว่าข้างบน โฟกัส
ครับผม
โฟกัสเล่น character เป็นยังไงจ๊ะ
character ครับก็เป็นคล้ายๆตัวผมเลยครับคล้ายๆตัวเองเลยตัวเองเลยก็จะเป็นประมาณว่าเป็นหนุ่มอีสานนะครับเข้ามาเจอ
ต้องพูดอีสานไหม
แน่นอนครับผม
นี่
อีสานอีสานครับแล้วก็จะเป็นคนแบบอารมณ์ดีหน่อยกวนๆหน่อยครับผมยังไงก็ติดตามต่อไปครับ
อ่ะโจ๊กเกอร์ล่ะคะ
ของผมบทจะขัดกับตัวเองมากครับ
ขัดขัดขัด
แต่จะเป็นยังไงอุบไว้ก่อนดีกว่า
ต้องรอดู
นะ คุณแตงคุณว่าอุบไว้ก่อนหรือว่าเขาจำไม่ได้
อันนี้อาจจะเป็นแบบเซอร์ไพรส์นะครับผม
เอามาพลอยใสค่ะพลอยใส
ก็จริงๆก็ ต้องขออุบไว้ก่อนเหมือนกันค่ะว่า อยากให้คนติดตามว่าแบบเขาจะร้ายหรือว่าจะจะจะเล่นดีหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ว่าจะร้ายหรือ
อ่ะอุบไว้ก่อนว่าจะร้ายหรือดี จ๊ะโอ๋คะเล่นเป็นยังไงคะ character
โอ้ก็จะมีความคล้ายกับตัวเองบ้างเป็นคนใสๆค่ะ
ร่าเริงร่าเริงครับผม
ใสๆค่ะก็แบบ ยิ้มหวานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปติดตามกันในซีรีส์แล้วกันว่าจะเป็นยังไง
อาเมล่ะคะ
ของหนูจะเป็นสาว perfectionist ค่ะ ใช่ แล้วก็อาจจะขี้เก่งนิดนึงอะไรเงี้ย
ขี้หึง
ขี้เหวี่ยง
อ๋อขี้เหวี่ยง
อ๋ออะไรล่ะ
ทุกอย่างต้อง perfect ไง
ใช่แล้วก็ที่เหลือก็ต้องติดตามกันอีกทีนึงว่า
อ่ะจูนละจูน
หนูก็เล่นเป็นตัวเองค่ะ
อ๋อโอเค
คนตัวใหญ่เป็นคนตัวใหญ่
ใช่ก็ ก็เล่นเป็นเหมือนเป็นเด็กที่กวนๆใสๆ
เป็นตัวเอง
น่ารักก็แต่ว่า ถ้าเป็นยังไงจะออกมาเป็นยังไงก็อยากให้เราติดตามชมกันมากกว่า
แต่เป็นเด็กที่ตัวใหญ่มากเลยเนาะ เราต้องสู้
อีกหนึ่งสาวครับผมน้องเบนหญิงครับ
ค่ะก็เล่นเป็นก็น่าจะแบบคล้ายๆตัวเองค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีเป็นสาวใต้ที่มีความฝันที่อยากทำฝันในสังคม
ๆแล้วต้องแหลงใต้ไหม
ก็มีบ้างค่ะมี อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอีกแล้ว โอ้โห นี่โทษนะซีรีส์ชื่ออุบไว้ก่อน
ไว้ก่อน
อ่ะแพรวแพรวลูก
คือของเราจะตอนนี้ยังไม่ยังไม่แน่ค่ะว่าว่าจะเป็นตัวเองเลย หรือว่าจะพลิกไปเลย
เป็นสาวเหนือ
ไม่ไม่เหนือ
ยังไม่แน่นะครับ
ยังยังยังไม่ยังไม่ทราบค่ะว่าตัวเพิ่งออกมานิดเดียวก็เลย ยัง
อุบไว้ก่อน
ใช่
อุบไว้ก่อน
พบกับซีรีส์นี้ได้นะคะเรื่อง
อุบไว้ก่อนนะ
เบนเธอจะตอบไหมเธอจะตอบอุบไว้ก่อนหรือจะไม่ถามเธอ
คอมเมนต์ง่ายครับคอมเมนต์ไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันจะเป็น character ที่เป็นวัยรุ่นทั่วไปครับ อาจจะมีความคล้ายคลึงกับตัวตนของเบนจริงๆบ้างนิดนึงแต่ว่าอีกมุมหนึ่งอาจจะมีความห้าวมากขึ้นครับใช่เพราะเหมือนจะเป็นคนที่รักดนตรีครับก็จะใฝ่ฝันมีความฝันเกี่ยวกับดนตรีอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะพ่อแม็กซ์เหรอลูกพระเอกก็แบบลูกฮะ
ไม่รู้ครับยังไม่รู้ว่าเป็นพระเอกหรือเปล่า
เนี่ย
แต่ว่าเรื่องนี้คือ
มีคู่ไหมเรื่องนี้มีคู่ไหม
เท่าที่อ่านมายังครับเป็นคู่กัดมากกว่า
เออ
แต่ว่า อะไร
character ยังไง
เอาของผมเป็น แต่ว่าผมบอกไว้เลยว่าถ้าใครอยากอ่าอยากเห็นผมพูดพูดภาษาเหนือครับ ก็จะได้เห็นในเรื่องนี้เต็มๆนะครับ
คนสุดท้ายครับผม
อ่ะมาริว
ผมว่ามันเป็นตัวผมอะครับ แต่ว่าคือจะเป็นคนที่อ่อนโยนกว่าตัวจริงนะครับก็จะอ่อนโยน
นี่ก็อ่อนโยนอ่อนโยนอย่างนี้เหรอคะ
อ่อนโยน
แค่นี้ดูอบอุ่นมากเลยนะคะ
จริงเหรอครับ
อ่าจริงค่ะ แล้วต้องโบ๊ทล่ะคะ เอาถามไปแล้ว
น้องโบ๊ททำหน้างงอย่างนี้เลยครับผม
ผมบอกมันแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาละครับนอกจากซีรีส์เนี่ยสี่หนุ่มที่เห็นนั่งด้านหน้าเนี่ยนะครับยังมีผลงาน ซิงเกิลร่วมกันอีกด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
นี่ไงสี่หนุ่มนี้
ก็เป็นซิงเกิลที่จับมารวมกันครับของผู้ชายสี่คนสุดท้ายครับ ก็ออกมาซิงเกิลก็อาจจะเป็นเพลงแบบคล้ายๆบอยแบนด์หน่อยนะครับ
เต้นบอกไม่รู้
มันต้องติดตาม
ใช่เราตอนนี้เราก็ยังดู
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนคือโปรเจกต์โปรเจกต์
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
อ๋อมันเป็นมันเป็นอัลบั้มเดียวกันในซีรีส์
เป็นชื่อเพลงประกอบซีรีส์ครับ
ชื่อเพลงอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
เอาเป็นเพลงนำในซีรีส์นี้ แต่สี่คนนี้คู่กันแน่
ใช่ครับสี่คนครับเป็นซิงเกิลแรก
แล้วคนอื่นก็จะมีแผนออกต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ต้องอุบไว้ก่อนเหมือนกัน
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
อ่ะ คุณแจ้งขาศึกษากันมากเลยกับทั้งสองคนนะคะ
ครับ
ในช่วงหน้าค่ะเราจะมีคำถามอีกไหมคะ แต่คราวนี้ค่ะไม่ใช่ว่าเราถามเขาแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แฟนคลับถามเขาแล้วค่ะ
ครับ
แต่เขาจะถามแฟนคลับค่ะ สักครู่เดียวค่ะ